142 มนุษย์และเผ่านารีน้ำแข็ง ถังซานไม่ได้หลอกลวงเขาพร้อมที่จะปรับแต่งผลึกเทียบเวลาที่ได้รับจากการประมูลครั้งใหญ่ให้เป็นเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง ผลึกเทียบเวลาขนาดใหญ่เช่นนี้ไม่เคยปรากฏอยู่ในอาณาจักรเทพ และมันเพียงพอสำหรับการปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้ฐานการฝึกฝนของถังซานไม่เพียงพอ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างอาวุธระดับเทพ แต่ก็ยังเป็นไปได้ที่จะใช้ผลกระทบบางอย่างแต่ต้องใช้เวลาและวัตถุดิบเพื่อผสานการใช้งานร่วมกัน แม้สิ่งที่เจ้าพูดจะเป็นความจริง แล้วการให้กำเนิดลูกหลานของเรา เจ้ามีวิธีแก้ไขอย่างไรความสามารถของเราในการให้กำเนิดลูกหลานอ่อนแอลงมากแล้ว ตอนนี้มีสมาชิกในเผ่าน้อยมากที่พร้อมให้กำเนิดได้ มีเพียง 20 ตนเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นทรัพยากรก็ยังไม่เพียงพอ ถึงให้กำเนิดลูกหลานได้หรือแม้แต่ลูกหลานที่ถือกำเนิดใหม่ได้ฝึกฝนจนถึงระดับเทพ แต่เมื่อผ่านไป100 ปีข้าเกรงว่าจะสายเกินไป ฮวงปิงปิงกล่าวอย่างขมขื่น ถังซานกล่าว นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราเพิ่งพูดไปคือการแก้ปัญหาความอยู่รอดเท่านั้น ข้าคิดว่าก่อนที่จะสร้างวงเวทเคลื่อนย้ายระยะไกลสำเร็จ และสามารถใช้งานได้ท่านต้องซื้อสมบัติของสวรรค์และโลกก่อน เพื่อช่วยรักษาให้เผ่าของท่านอยู่รอด เหรียญที่ข้าให้ท่านน่าจะเพียงพอสำหรับการสนับสนุนเป็นเวลานาน ส่วนเรื่องการขยายประชากรข้ามีความคิดอื่น แต่ก่อนที่จะพูดท่านต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่โกรธ ดวงตาของฮวงปิงปิงหรี่ลง เจ้าคิดจะทำอะไร ถังซานกล่าว มันอาจจะเป็นการหลู่เกียรติของเผ่าท่าน ข้าจำเป็นต้องมั่นใจว่าท่านจะเปิดใจรับฟัง ได้รีบบอกมา ฮวงปิงปิงกล่าวอย่างใจเย็น แม้ถังซานจะไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับเผ่านารีน้ำแข็งได้จริงๆอย่างที่เขาพูดแต่ 5,000 เหรียญธาตุยังช่วยให้ฮวงปิงปิงมีความอดทนได้ ถังซานพยักหน้าและกล่าว ความคิดนี้ได้แรงซานพยักหน้าและกล่าว ความคิดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนของข้า ผู้อาวุโสรู้หรือไม่ว่ามนุษย์ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะคลอดลูก ฮวงปิงปิงส่ายหน้าอย่างว่างเปล่า ถังซานกล่าว ประมาณ10 เดือนก็เพียงพอแล้ว กล่าวอีกนัยหนึ่งมนุษย์ต้องการเวลาเพียง10 เดือนในการคลอดบุตร และนับว่าเวลาในการตั้งครรภ์น้อยกว่า1% ของเผ่าท่าน หากพิจารณาจากสถานการณ์ของเพื่อนข้า รวมกับพื้นฐานที่ว่าเผ่าของท่านล้วนแต่เป็นผู้หญิง นั่นหมายความว่าผู้หญิงเผ่านารีน้ำแข็งสามารถให้กำเนิดลูกหลานได้เหมือนกับผู้หญิงของมนุษย์ ในแง่หนึ่งมันแสดงว่าโครงสร้างร่างกายของท่านคล้ายกับมนุษย์ของเรามาก ฮวงปิงปิงยังคงไม่เข้าใจและถามอย่างงงๆ แล้วอย่างไร ถังซานกล่าว พวกท่านยังคงมีสมาชิกในเผ่าเป็นพันตน ถ้าไม่ใช้วิธีเดิมเพื่อตั้งครรภ์ลูกหลาน แต่รวมเข้ากับมนุษย์ของเราแทนในทางทฤษฎีอาจใช้เวลาเพียง1 ปีเท่านั้นก็สามารถเพิ่มประชากรเป็น2 เท่าได้ ไม่เกิน10 ปีปัญหาการเพิ่มจำนวนประชากรของท่านจะสามารถแก้ไขได้อย่างสมบูรณ์ นี่เจ้าว่าอะไรนะ เสียงของฮวงปิงปิงดังขึ้นและลุกขึ้นยืนทันที ข้าถึงได้บอกว่าให้ใจเย็นๆยังไงล่ะ ถังซานกลัวจริงๆว่านางจะใช้กำลังอีก ท่านไม่จำเป็นต้องเลือกข้าแค่บอกถึงความเป็นไปได้เท่านั้น การหายใจของฮวงปิงปิงถี่ขึ้นเล็กน้อย เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ในครรภ์มนุษย์ก็ต้องเป็นมนุษย์สิ ส่วนในครรภ์ของแก่นแท้น้ำแข็งถึงจะเป็นทารกน้ำแข็งมันจะเป็นไปได้อย่างไร ถังซานกล่าว ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เพื่อนของข้าเกิดมาแบบนี้แน่นอนว่าพลังสายเลือดของเขาไม่บริสุทธิ์เท่าเผ่านารีน้ำแข็งของท่าน อย่างไรก็ตามข้าได้เห็นบัลลังก์น้ำแข็งของท่านแล้วหากชำระเลือดผ่านบัลลังก์น้ำแข็งก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ตราบใดที่สามารถฝึกฝนเหนือระดับเทพได้ก็ไม่ต่างจากเผ่าของท่านเอง นอกจากนี้เผ่านารีน้ำแข็งที่เกิดด้วยวิธีนี้จะถูกจับคู่กับเผ่านารีน้ำแข็งของท่าน ผ่านการแต่งงานเผ่านารีน้ำแข็งย่อมให้กำเนิดบุตรได้เร็วกว่าการกำเนิดทารกน้ำแข็งอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดก็จะกลายเป็นวัฏจักร ฮวงปิงปิงนั่งลงช้าๆดวงตาของนางพร่าเลือนไปชั่วขณะ เห็นได้ชัดว่าคำพูดของถังซานกระทบจิตใจนางอย่างมาก เผ่านารีน้ำแข็งและมนุษย์ให้กำเนิดลูกหลานร่วมกันคำพูดของถังซานกระทบจิตใจนางอย่างมาก
หรือ
เผ่านารีน้ำแข็งและมนุษย์ให้กำเนิดลูกหลานร่วมกันหรือ ถ้านี่อยู่ในยุครุ่งเรืองของเผ่านารีน้ำแข็งใครจะกล้าพูดกับผู้อาวุโสของเผ่าให้อีกฝ่ายกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเผ่านารีน้ำแข็ง นี่เท่ากับการดูหมิ่นเผ่านารีน้ำแข็ง อย่างไรก็ตามเผ่านารีน้ำแข็งในปัจจุบันได้มาถึงวิกฤตแล้ว มีสมาชิกในเผ่าเหลืออยู่ไม่ถึงพัน มันคือจุดวิกฤตในการสูญพันธุ์อย่างแท้จริง ภายใต้สถานการณ์นี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความอยู่รอดของเผ่า มิฉะนั้นคงไม่นำบัลลังก์น้ำแข็งเข้าประมูล ถึงแม้บัลลังก์น้ำแข็งจะขายได้ในราคาสูงเสียดฟ้า แต่นั่นก็เพียงแค่ทำให้เผ่านารีน้ำแข็งมั่งคั่งและอยู่ดีกินดีเท่านั้น ไม่ได้แก้ไขปัญหาที่เผชิญแต่อย่างใด ยิ่งกว่านั้นเมื่อนำปัญหาขาดแคลนออร่าของสวรรค์และโลกมาเทียบกับปัญหาจำนวนคนในเผ่าที่ลดลงถึงระดับวิกฤต ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือการให้กำเนิดลูกหลาน เผ่านารีน้ำแข็งระดับเทพตอนนี้มีมากกว่า 20 ตนที่พร้อมตั้งครรภ์และพวกนางแต่ละตนสามารถให้กำเนิดลูกเพียงตนเดียวในรอบ100 ปี ซึ่งไม่สามารถทำให้เผ่าสืบทอดต่อไปได้อย่างสมบูรณ์ ถังซานไม่ได้พูดอะไรอีกต่อไปเพียงแค่รออย่างเงียบๆในความคิดของเขาเขารู้ว่าสำหรับฮวงปิงปิงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยอมรับวิธีการดังกล่าว ผ่านไปครู่หนึ่งนางก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น เจ้าต้องการอะไรจากพวกเรากันแน่บัลลังก์น้ำแข็งหรือ ถังซานส่ายหน้าและกล่าว บัลลังก์น้ำแข็งเป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของเผ่านารีน้ำแข็ง ข้าไม่ได้โลภมากเช่นนั้นสิ่งที่ข้าต้องการคือมิตรภาพจากเผ่านารีน้ำแข็ง ไม่ใช่เพื่อตัวข้าแต่เป็นมิตรภาพกับมนุษย์ ฮวงปิงปิงชะงักครู่หนึ่งมองเขาด้วยความประหลาดใจ ถังซานกล่าว เมื่อเทียบกับเผ่านารีน้ำแข็งมนุษย์เราโชคร้ายกว่ามาก ถูกแล้วมนุษย์มีความสามารถในการเพิ่มจำนวนประชากรอย่างรวดเร็ว จึงมีมนุษย์มากมาย อย่างไรก็ตามมนุษย์ส่วนใหญ่ของเรายังคงเป็นทาส โชคดีที่ผู้หญิงที่ถูกชนชั้นสูงของเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณข่มเหง ให้กำเนิดมนุษย์ที่เปลี่ยนเทพอสูรได้ และพวกเขาจะกลายเป็นข้ารับใช้ แต่พวกเขาก็เป็นได้แค่ข้ารับใช้เท่านั้น ข้าเองก็เป็นมนุษย์และข้าหวังว่าในอนาคตมนุษย์จะสามารถมีที่อยู่อาศัยของตนเอง ไม่ถูกทารุณกรรมหรือเลือกปฏิบัติ มีเสรีภาพและสามารถควบคุมชะตากรรมของตนเองได้ ฮวงปิงปิงกล่าว ความคิดของเจ้าเป็นแค่ฝันลมๆแล้งๆ มันเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัตินอกจากนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา ถังซานกล่าว ตอนนี้ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้แต่มีคำกล่าวว่าน้ำหยดผ่านหินแม้จะเพียงเบาบาง แต่ถ้าหยดลงบนตำแหน่งเดิมของหินเป็นเวลานาน ก็สามารถเจาะหินได้ไม่ช้าก็เร็ว เจาะหินได้ไม่ช้าก็เร็ว หากเราไม่ทำอะไรเลยมนุษย์ก็ถูกกดขี่ให้เป็นทาสหรือแม้แต่เป็นอาหาร แต่ถ้าเราทุกคนพยายามอย่างหนักเพื่อปรับปรุงสถานะของมนุษย์ และได้รับการยอมรับจากเผ่าอื่นๆ วันหนึ่งมนุษย์จะแข็งแกร่งขึ้นและลุกขึ้นยืนหยัดได้ ข้าเชื่อเช่นนั้น ฮวงปิงปิงมองไปที่ถังซานและเห็นความมุ่งมั่นในดวงตาของเขา ถ้าอย่างนั้นข้าขอพบเพื่อนคนนั้นของเจ้าก่อน ข้าอยากเห็นการเปลี่ยนกายธาตุน้ำแข็งของเขาด้วยตัวเอง ฮวงปิงปิงกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เป็นเรื่องปกติที่นางจะไม่ให้สัญญาใดๆก่อนที่จะมั่นใจว่าสถานการณ์ที่ถังซานกล่าวถึงนั้นเป็นไปได้ ถังซานพยักหน้าและกล่าว ไม่มีปัญหาคืนนี้ท่านจะได้พบเขา ฮวงปิงปิงพยักหน้า ห้องนั่งเล่นตกอยู่ในความเงียบฮวงปิงปิงก้มหน้าเพื่อคิดและถังซานก็คิดถึงเรื่องของตัวเองเช่นกัน เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์เกี่ยวกับเผ่านารีน้ำแข็งในปัจจุบัน มันเป็นเผ่าที่คุ้มค่าหากสามารถร่วมมือกันได้ ในตอนแรกถังซานหวังที่จะช่วยวู่ปิงจิงฝึกฝนผ่านบัลลังก์น้ำแข็งและปรับปรุงศักยภาพของเขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันง่ายที่สุดที่จะทำผ่านเผ่านารีน้ำแข็ง แต่หลังจากฟังคำอธิบายเกี่ยวกับเผ่านารีน้ำแข็งแล้ว ถังซานรู้สึกว่านี่อาจเป็นโอกาส บทที่ 443 ความก้าวหน้าโดยรวม ตอนนี้เขาได้รับมิตรภาพจากเผ่าอสูรไลเกอร์ และถ้าอสูรไลเกอร์ดาบเทวะสามารถพัฒนาอย่างราบรื่นในเผ่าอสูรสิงโตทองในอนาคต เขาสามารถได้การสนับสนุนจากเผ่าอสูรสิงโตได้ในระดับหนึ่ง และเผ่านารีน้ำแข็งจะเป็นเป้าหมายต่อไปในการสนับสนุน แม้ว่าพวกมันจะอาศัยอยู่ทางเหนือสุด แต่ถ้าเขาสามารถเกลี้ยกล่อมให้พวกมันแต่งงานกับมนุษย์ได้จริงๆ หลังจากนั้นไม่กี่สิบปีทุกคนจะมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดร่วมกัน อย่างไรก็ตามเลือดย่อมข้นกว่าน้ำซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเผ่านารีน้ำแข็งเป็นส่วนหนึ่งของมนุษยชาติ ฮวงปิงปิงอาจคิดเกี่ยวกับปัญหานี้เช่นกัน ถังซานไม่ได้คิดจะหลอกมันเพราะมันไม่จำเป็น ปัญหาของเผ่านารีน้ำแข็งนั้นรุนแรงเกินไปและการล่มสลายของเผ่านั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับสายเลือดที่เจือจางลง ดังนั้นตอนนี้ถังซานจึงไม่กังวลเลย แม้ฮวงปิงปิงจะไม่เห็นด้วยในครั้งนี้ แต่มันจะไม่ปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยอย่างแน่นอน เมื่อเทียบกับมนุษย์ที่อ่อนแอแล้ว การแต่งงานกับเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณอื่นๆอาจไม่เต็มใจนักเพราะการทำเช่นนั้นจะทำให้มันไม่สามารถควบคุมได้ และมนุษย์ควบคุมง่ายกว่ามาก ถังซานลุกขึ้นยืนทำให้ฮวงปิงปิงเงยหน้าขึ้นทันทีและมองขึ้นไปที่เขา ถังซานยิ้มขม ข้าคงต้องขอตัวข้าบินมาตลอดทางเลยรู้สึกเหนื่อย ข้าจะไปที่ห้องฝึกฝนเพื่อนั่งสมาธิสักครู่ เพื่อนของข้าที่เปลี่ยนกายธาตุน้ำแข็งจะกลับมาตอนเย็น ข้าจะพาเขามาพบทีหลัง ไปเถอะ ฮวงปิงปิงพยักหน้า คราวนี้ถังซานรีบเร่งมาตลอดทางแม้ว่าเขาจะพักผ่อนในหุบเขาสีทองแต่ในขณะนั้น เขาพยายามกระตุ้นจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ผ่านกระดูกวิญญาณหางจิ้งจอก และมีความเครียดในใจเขาจึงไม่เคยผ่อนคลายและก็เหนื่อยจริงๆ เมื่อเข้าไปในห้องฝึกรู้สึกถึงพลังวิญญาณที่หนาแน่นอยู่ภายใน ถังซานเริ่มนั่งสมาธิและฟื้นพลังของเขาญาณที่หนาแน่นอยู่ภายใน ถังซานเริ่มนั่งสมาธิและฟื้นพลังของเขา เขารู้ว่าฮวงปิงปิงยังต้องการเวลาเพื่อคิดเกี่ยวกับข้อเสนอของเขาและนี่เป็นเวลาที่เขาควรพักผ่อน เวลาผ่านไปและตกกลางคืนถังซานจบการทำสมาธิและเดินออกจากห้องฝึกฝน เพราะเขาได้รับการติดต่อ ผู้อาวุโสรอสักครู่ข้าจะไปหาเพื่อนของข้าก่อนแล้วจะพาเขามาหาท่าน ถังซานกล่าวกับหวงปิงปิงก่อนออกจากห้อง ขณะที่เขาดูเขาจากไปดวงตาของฮวงปิงปิงก็ซับซ้อนเล็กน้อย ผู้อาวุโสของเผ่านารีน้ำแข็งคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ตลอดทั้งวัน การบรรยายและการวิเคราะห์ของถังซานนั้นชัดเจนมาก และจุดที่สำคัญที่สุดก็คือเผ่าของนางกำลังตกอยู่ในวิกฤตที่จะสูญพันธุ์ เมื่อเผชิญกับวิกฤตที่จะสูญพันธุ์ ปัญหาอื่นๆก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ หากปัญหาสามารถแก้ไขได้ตามที่เขาพูด บางทีนี่อาจเป็นทางออกเดียวภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันของเผ่านารีน้ำแข็ง นางถอนหายใจในใจนางรู้ว่าถ้าเลือกที่จะเห็นด้วย มันก็อาจจะมีงานอีกมากที่ต้องทำต่อหน้าสมาชิกในเผ่าหลังจากกลับไป ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับสมาชิกในเผ่าที่จะยอมรับวิธีการสืบทอดทายาทร่วมกับมนุษย์ หลังจากออกจากห้องและตามที่ตกลงกับจางห้าวซวนก่อนหน้านี้ ถังซานขึ้นไปชั้นบนและมาที่ห้องพักระดับราชาอสูรที่จางห้าวซวนได้เปิดไว้ เขาเคาะประตูและประตูเปิดออกพวกพ้องทุกคนอยู่ที่นี่ จะเห็นได้ว่าใบหน้าของทุกคนเหนื่อยล้า แต่เมื่อเห็นถังซานซึ่งพวกเขาไม่ได้เห็นมาหลายวันแล้วพวกเขาก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ พวกเขาไม่รู้ว่าถังซานทำอะไรในช่วงเวลานี้ และจางห้าวซวนก็ไม่ได้บอกพวกเขาเช่นกัน ทุกวันนี้พวกเขาได้ปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิเพื่อพัฒนาตนเอง ต้องบอกว่าถึงแม้จะใช้เหรียญเป็นจำนวนมาก แต่ผลที่ได้ก็ค่อนข้างดีทีเดียว ข้ากลับมาแล้ว ถังซานเดินเข้าไปด้วยรอยยิ้มและติงไปก็วิ่งเข้ามาหาเขา เสี่ยวถังบอกมาเดี๋ยวนี้ว่าตอนที่เจ้าไม่อยู่เจ้าไปทำอะไรมาบ้าง ถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าว ไปทำความดีนะสิ พี่จื่อเฉิงข้าหาแก่นแท้พลังสายเลือดของพี่ได้แล้ว หลังจากที่เรากลับไปครั้งนี้ข้าจะช่วยพี่ชำระเลือดให้บริสุทธิ์พร้อมกับพี่กู่ลี่ เฉินจื่อเฉิงชะงักครู่หนึ่งและจากนั้นก็แสดงความดีใจ จริงเหรอเยี่ยมมากเสี่ยวถังน้องรักคิกคิก แล้วข้าล่ะแล้วข้าล่ะ ติงไปถามอย่างตื่นเต้น ถังซานกล่าวอย่างจนใจ ไม่ใช่ว่าพี่พัฒนาไปแล้วหรือ แล้วอีกอย่างแก่นแท้ระดับสูงของเผ่าอสูรจิ้งจอกสวรรค์หามาง่ายนักงั้นสิ เฮ้อไม่มีของข้าหรือ พวกเขารู้ว่าถังซานไปเข้าร่วมการประมูล แต่ตอนนี้เขาบอกว่าไม่มีเลือดของเผ่าอสูรจิ้งจอกสวรรค์ ติงไปรู้ว่าเขาไม่มีความหวังที่จะพัฒนาให้สูงขึ้นกว่านี้ด้วยตนเอง แม้ว่าระดับของเขาเพิ่งจะเพิ่มขึ้น แต่ใครจะไม่อยากพัฒนาอย่างรวดเร็ว กู่ลี่เยาะเย้ย ชี้เจ้ามันก็คนไม่รู้จักพอสินะไม่อยากฝึกฝนอย่างหนักเอาแต่พึ่งพาคนอื่นตลอด สายเลือดของพี่แล้วกัน อ้าวมาแล้วหรือมีปัญหาอะไรไหมมานั่งลงแล้วเล่าให้ข้าฟัง จางห้าวซวนเดินออกมาและเห็นลูกศิษย์ของเขารอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็กว้างขึ้นมาทันที การจากไปของถังซานในวันนั้นถือว่าฉลาดมากในความคิดของเขา เห็นได้ชัดว่ากระดูกวิญญาณหางจิ้งจอกนั้นเป็นสมบัติล้ำค่าหายาก ดังนั้นในเวลาต่อมาเผ่าอสูรจิ้งจอกก็เริ่มมองหาเขา อย่างไรก็ตามร้านกวางวิญญาณรับประกันสถานะของถังซานและนำเหรียญมาให้เขาซื้อสมบัติโดยไม่ได้เปิดเผยข้อมูลของเขา ไม่ใช่ว่าร้านกวางวิญญาณจะมีคุณธรรมอะไรนักหนา แต่เป็นเพราะปรมาจารย์แห่งงวงเวทที่อยู่เบื้องหลังถังซานน่าสนใจมากเกินไป ทุกคนนั่งลงในห้องนั่งเล่นจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของจางห้าวซวนแผ่ออกไปด้านนอกเพื่อแยกภายในออกจากภายนอก แล้วพยักหน้าให้ถังซาน ถังซานกล่าว ครั้งนี้ข้าเข้าร่วมการประมูลของราชสำนักบรรพชนกับอาจารย์ มีสมบัติล้ำค่ามากมายสำหรับทุกคน พวกพี่จะรู้ตอนเรากลับไปที่หุบเขาสีทอง พี่จื่อเฉิงกับพี่กู่ลี่มีแก่นแท้พลังสายเลือดแล้ว น่าจะเพียงพอที่จะไปถึงจุดสูงสุดระดับ9ช่วงนี้ให้ไตร่ตรองดูว่าจะเลื่อนขั้นไปสู่ระดับเทพในอนาคตได้อย่างไร ได้อะไรจากการฝึกฝนครั้งล่าสุด บางทีเฉินจื่อเฉิงอาจตื่นเต้นเกินไปหลังจากได้ยินเรื่องดีเช่นนี้ รีบกล่าวเป็นคนแรก ก็ไม่เลวเลย ข้าได้รับอะไรมากมายจากจักรพรรดิอมตะ การถูกเปลวเพลิงของภูเขาศักดิ์สิทธิ์แผดเผาทุกวัน ข้ารู้สึกว่าร่างกายของข้าแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ และดูเหมือนจะขัดเกลาสายเลือดให้บริสุทธิ์ขึ้นด้วย แม้จะใช้พลังไปมากและข้ารู้สึกเหนื่อยทุกวันเมื่อกลับมา โชคดีที่เจ้ามีวิธีฟื้นฟูร่างกายได้ การสะสมในช่วงเวลานี้รู้สึกดีกว่าการฝึกฝนหลายเดือนในโรงเรียนเสียอีก ในที่สุดวู่ปิงจิงก็กล่าวแต่มันแพงไปหน่อย ขณะกล่าวเขามองไปที่ถังซาน แม้ว่าเขาจะไม่ได้ถามเหมือนติงไป แต่สายตาของเขามองมาที่ถังซานด้วยความคาดหวังและอึดอัดใจบางอย่าง เพราะถังซานไม่ได้บอกว่าได้หาแก่นแท้พลังสายเลือดที่เหมาะสมกับเขาหรือไม่ แต่วู่ปิงจิงก็รู้ดีถึงสถานการณ์ของตัวเองและความบริสุทธิ์ของสายเลือดของเขาก็ค่อนข้างเจือจาง ที่ฝึกฝนจนถึงระดับปัจจุบันได้ก็ถือว่าดีมากแล้ว เป็นเรื่องยากที่จะฝึกฝนให้ถึงจุดสูงสุดของระดับ9นอกจากนี้อันดับสายเลือดของวู่ปิงจิงนั้นไม่สูงพอ และการพัฒนาในอนาคตไม่สามารถเปรียบเทียบกับผู้อื่นได้ นี่จึงกลายเป็นปมในใจของวู่ปิงจิง ติงไปกล่าว ระดับของข้าไม่ดีขึ้นเลย แต่ทุกวันที่ข้าปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ ข้าควบคุมโชคได้ดีขึ้นและเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างที่ข้าไม่เคยเข้าใจ ในการควบคุมโชคและคำสาป ดีแล้ว ถังซานพยักหน้า ถ้าเขามีเวลาเพียงพอเขาก็อยากอยู่ในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ชั่วขณะหนึ่ง เพื่อสัมผัสความลึกลับของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ แม้ว่าจักรพรรดิมังกรผลึกจะเป็นขุมพลังอันดับหนึ่ง แต่ในใจของเขาจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์กลับเป็นบุคคลลึกลับที่สุดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ แดนมรณะโชคของทวีปนางฟ้าทั้งหมดหรือแม้แต่โชคของดาวสีน้ำเงินก็ไม่สามารถแยกออกจากจักรพรรดิอสูรผู้ลึกลับของราชสำนักบรรพชนได้